โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ Moss Biker Thailand นะครับผมวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับผมวันนี้เราก็จะไปหาทำบุญที่วัดหงทองนะครับเห็นในรูปเนาะว่าวัดหงทองเป็นเจดีย์กลางน้ำเนาะวันนี้เราก็ จะไปดูกัน วันนี้เราก็ไปกับนี่นะ น้องบิติ้วบิตตี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเวลา สิบห้านาฬิกานะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบห้านาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์นาทีนะครับผมแดดร้อนมากเลย วันนี้เราก็จะไปเที่ยวหลายที่นะที่แรกเราก็จะไปกิน นมหมีปั่นก่อน จะแวะเติมน้ำมันแล้วก็กินนมหมีปั่นก่อนแล้วก็จะพาทุกคนไปวัดนะครับผม ออกมาจากวัดแล้วก็จะพาทุกคนไปตลาดนินจานะครับอยู่ชลบุรีนะ ไปตลาดนินจาเสร็จแล้วเราก็จะไป สะพานใหม่ชลบุรีนะครับผม เราก็ยังไม่เคยไปสักทีนะ ว่าจะ สวยงามแค่ไหนเนาะ ไปตอนนี้เราก็เริ่มเดินทางกันเลย โอ้รถเยอะมากเลย Cbr หกห้าศูนย์ โอเค ไม่มีรถไปเลย วันนี้เราก็จะพา เพื่อนๆไปดูบิ๊กไบค์อยู่สะพานใหม่นะครับ บิ๊กไบค์น่าจะเยอะเนาะ หน้านี้ก็เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับตอนเช้าแบบอากาศหนาวเลย หกห้าศูนย์สองคันเขา จะเลี้ยวขวานะครับผม เขาจะยูเทิร์นนะ ตอนนี้เราก็จะมุ่งหน้าไปปั๊มน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำมันแล้วก็กินกาแฟแล้วก็ไปวัดกัน แถวนี้คนมาตกปลาเยอะนะ วันอาทิตย์นะครับผมคนก็มาหาตกปลาเยอะ ปั๊มน้ำมันอยู่ไหนเนาะทำไมไม่ถึงสักทีเนี่ย โอ้โหคอสะพาน โอเคตอนนี้เราก็ถึงปั๊มแล้วนะครับผม โอเคเรากินกาแฟก่อนเดี๋ยว ค่อย ขาออกมาเดี๋ยวแวะเติมนะ ออกมาเดี๋ยวแวะเติมน้ำมัน นี่
นู่น หน้าซอยหน้า เออตรงนี้
ชื่อร้านอะไรนะ นมโคเดนมาร์ก
ค่ะเดี๋ยวเฮ้ย
โอเค ถึงแล้ว
ไปกดตังค์ก่อนไหม
มีอยู่
มีอยู่เท่าไหร่
มีอยู่สองสามร้อยสามร้อยกว่าบาทสามร้อยสี่ร้อย
ไม่เติมน้ำมันเหรอ
ออกไปเดี๋ยวค่อยเติม
พอเหรอเติมน้ำมัน
พอเติมสองร้อยพอ ร้านนี้เคยกินอยู่ครั้งหนึ่งนะ อร่อย มีวิปครีมด้วยเดี๋ยวเพิ่มวิปครีม โอ้โหเสียงดังมากเลย กินอะไรดี คาปูชิโน่ไหม เอาคาปูชิโน่ หนึ่งร้อยสิบบาท หนึ่งร้อยสิบบาท ครับผม หืม โอเคตอนนี้ก็ได้แล้วนะของบิวตี้อะไรนะ
นมสดปั่น
นมสดปั่นหนอ
ที่มีแต่นมโคล้วนไม่ผสมน้ำตาลไม่ผสมนมเขาเรียกอะไรนะนมข้น
อืม
นมอะไรไม่ผสมอะไรมีแต่นมโคล้วนๆผสมกับ
ของเราคาปูชิโน่ คาปูชิโน่เพิ่มวิปครีม โอเคเดี๋ยวเรากินก่อนนะแล้วก็จะไป วัดวัดหงทองนะไปกินก่อน ตอนนี้เราก็ ออกมาแล้วนะครับผม เมื่อกี้นี้หิวข้าวเนาะแวะกินก๋วยเตี๋ยวสักน้อยนึงนะเมื่อกี้ออกมาจากร้านนมโคเดนมาร์ท ออกมาแล้วหิวข้าวรู้สึกหิวข้าวก็เลยเข้าไปกินก๋วยเตี๋ยวเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบหกนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ นาที เดี๋ยวเราเติมน้ำมันก่อน กองทัพต้องเดินด้วยน้ำมัน ไปเติมน้ำมันก่อน เก้าห้า ก๊าซโซฮอล์เก้าห้า ถึงไหม เก้าห้าสองร้อย น้ำมันลิตรละ สามสิบเอ็ดจุดสิบ สตางค์ เราซื้อถุงมือมาใหม่นะ ถุงมือ ใส่แล้วมั่นใจในการขับรถ โอเคเดินทางไปเลย ตอนนี้เราก็จะไป วัด วัดหงทอง ตอนนี้เราก็จะไปวัดหงทองเลย สี่โมงแล้วตอนนี้ แดดก็ยังร้อนอยู่เลย เลี้ยวขวา ไปวัดหงทอง โอ้รถหลายโพด ขวาขวาก็ยังมีรถซ้ายก็รถมา ขวาก็รถซ้ายก็รถตอนไหนเราจะได้ข้ามสักที ออกมาจากไฟแดงบ้านี่คือหลายท่านเนี่ย ไปกันโลดบัตรเนี่ย อีกยี่สิบหกกิโลเนาะจะถึงวัดหงทอง น้ำมันตอนนี้ลงมาเหลือลิตรละ สามสิบเอ็ดจุดสิบ สตางค์แล้วนะครับผม เก้าสิบห้า นะ ตอนนี้เราก็อยู่คลองด่านนะครับ โอ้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  โอ้หลุมหลุมหลุม วันนี้เราก็จะเดินทางแบบชิวๆเนาะ กระท่อมปทุม ขายกระท่อมมาเลย จ้าตรงไปยาวๆเลย นี่ถุงมือเรา ลืมแนะนำถุงมือเราไปเลย เราก็ได้ซื้อถุงมือมาได้ สามสี่ วันแล้วนะครับผม สั่งจาก Shopee นะครับ สั่งจาก Shopee Shopee สั่งจาก Shopee ห้าร้อยบาท ถุงมือห้าร้อยบาทนะ ก็หนังนิ่มดี ใส่แล้วมีความมั่นใจในการขับรถ แบบฝืดดีนะครับผม ติดมือติดมือดี ช่วงนี้ก็เป็นช่วง ทำถนนนะครับกำลังทำถนน เลนเลนฝั่งทางโน้นก็ทำถนนนะครับ ตอนนี้เราก็อาศัยเลนนี้วิ่ง โอ้นึกว่าเรือดำน้ำตัวนี้ เครื่องบินนะเครื่องบิน โอ้ลำใหญ่ ลำใหญ่เลย การบินไทย การบินไทยหรือแอร์เอเชียน่าจะเป็นแอร์เอเชียสีม่วงนะ นิสสันนาวาร่า นิสสันเอมิราต นิสสันนิสสันอะไรวะ หลัดลาดนี่แหละ โอ้แถวนี้ฝุ่นเยอะนะ ฝุ่นหลายฝุ่นหลาย สี่โมงแล้วนะสี่โมงแล้วอากาศก็ เริ่ม อุ่นๆเริ่มอุ่นๆแล้ว ไม่ร้อนแล้ว ช่วงนี้หน้าหนาวนะหน้าหนาวก็จะค่ำมืดเร็วหน่อย โอ้คือมาฝุ่นแท้เนาะบัดนี้ เอ็ม จี สีแดงเอ้ย เอ็ม จี ป้ายแดง ไฟท้ายสวยนะ ตัวใหม่เหมือน บี เอ็ม เลย อันตรายนะแถวนี้ มีแต่เหล็กข้างทางนะ โอ้ โอ้ฝุ่น ฝุ่นเยอะแยะมากมายเลย โอ้โหโห นี่มันถนนหรืออุกกาบาต โอ้ จวดจวดบาทเนี่ย โอ้มามา วัดหงทองเดี๋ยวเราจะไปยูเทิร์นนะครับผม นี่ยูเทิร์นยูเทิร์น ยูเทิร์นก่อน ถนนโล่งไปเลย โอ้ รถขายปิ้งไก่ แดดแยงตานะ วัดหงทองเราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับผม สายตรงไหนล่ะทีนี้เนี่ยสายตรงศาลาเนี่ย เราก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าไปวัดหงทองมันก็จะเป็นเจดีย์นะครับตั้งอยู่ ยื่นลงไป แม่น้ำนะยื่นลงไปในทะเลนะ โอ้ลืมเปิดไฟเลี้ยว ตรงนี้ก็เป็น น่าจะเป็นบ่อกุ้งเนาะ บ่อกุ้งนั่น กุ้งแม่น้ำ
บรรยากาศดีเนาะ
บรรยากาศดี อากาศปลอดโปร่งมากเลย โอ้เครื่องร้อน เครื่องร้อน ขับช้าเครื่องร้อนมากเลย วัดหงทองก็เป็นซอยเล็กๆเข้ามานะครับ
บรรยากาศดีจังเลยเธอ
โค้ง มันเป็นบ่อกุ้ง บ่อกุ้งบ่อปลา นี่ตรงนี้บรรยากาศดีร่มเย็น
ใช่
ป่าไม้ชายเลนป่าโกงกาง โค้งเยอะมากเลย เขาเช็ดพื้นเลยแบบนี้
ไม่โผล่มาที่ทะเลข้างเสียที่นั่น
<laughs> โอ้โห แสงแดดกระทบน้ำ แยงตา ภาษาอีสานก็เหลื่อมตา เสียวเสียว เสียวหิน ไหน
เอ้าทำไมไม่เลี้ยว
อ้าวตรงนี้เหรอ
ก็เลี้ยวไปที
นึกว่าตรงไป
ลงไปก็เลี้ยวได้
ทางเข้าก๋วยเตี๋ยว ร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณ โอ้หิน
คนเป็นเสียงด้วย
หินทรายเยอะ ต้นตะเคียนนะ
อยู่ที่ตายแล้ว
คลองหงทอง วัดหงทองถึงแล้ว หมาเยอะนะหมาวัด มอไซค์มอไซค์จอดไหนจอดไหน
ไม่รู้อ่ะ จะเข้าไปดู
มอไซค์น่าจะจอดข้างในได้นะ
อืม นี่เราจอดได้ มีจอดตรงร่ม
ตรงไหน จะไม่ได้
ขับวนตามลูกศรจราจร
ไม่มีที่คำว่า
นี่ตัวเองเนี่ยเข้าข้างรถเก๋งเนี่ยข้างข้างรถเก๋งเนี่ย
นี่เหรอ โอเค ถึงแล้ว
ค่ะ
อะไรน่ะ ไหน เจดีย์กลางน้ำอยู่ไหน
ลงจากรถก่อนนะคะจะถามอะไรอ่ะ เตรียมของให้เรียบร้อย ลงจากรถนู่นนี่นั่นพร้อมทุกอย่างก่อน พระธาตุคงคามหาเจดีย์
นี่อันนี้ก็เป็นแผนที่นะ แผนที่ของวัดหงส์ทอง พระธาตุกลางน้ำ เจดีย์กลางน้ำอยู่ตรงโน้น
อืม เราจะดูตรงนี้ ตรงนี้คืออะไรอ่ะสามสิบเก้า
สามสิบเก้าก็อยู่ข้างหน้านี่ไง
ห้องน้ำสุขา สะพานข้ามคลองเข้าวัดอ๋อ รูปปั้นพญามัจจุราช
ตรงนี้สร้างใหม่นะ คืออะไรตรงนี้
นี่คือ
สูงมาก
ตรงนี้คืออะไรอ่ะ
กี่ชั้นเนี่ยหนึ่งสอง
ห้องอาหารจริงๆ
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ชั้นเลย สิบเอ็ด ชั้น มันคืออะไร จุดที่ จุดที่เจ็ดใช่ไหม จุดที่เจ็ด จุดที่เจ็ดชื่อว่าอาคารกตัญญู อาคาร อาคารกตัญญูสำนักงานมูลนิธินะครับผม ตรงนี้เนาะ นี่ทุกคนเรามาถึงแล้ว เจดีย์กลางน้ำ
พระธาตุ
พระธาตุคงคามหาเจดีย์ปรีชาประภาพร ประภากรปราชญ์สอนนิ สอนนิสอนนุสรณ์
สอนนินอนุสรณ์
ไม่ใช่หรอ สอนนินอนุสรณ์โอ้
นี่นะตรงนี้คือรูปปั้น
มานินมังกรเนี่ย มานินมังกร
อันนี้คือ
สุดสาคร
นี่คือนี่คือ
สุดสาครกับมานินมังกร แล้วก็พระอภัยมณี แล้วก็นางผีเสื้อสมุทร แล้วก็ท่านฤาษี
แสดงว่าเรียน แสดงว่าเรียนภาษาไทย
ท่าน <laughs> ท่านฤาษีแล้วก็อะไรเนี่ย ที่เปลือยเนี่ย
ไม่ใช่ชีเปลือย
ไม่
คนนี้น่าจะเป็นนางเงือก
เออ น่าจะเป็นนางเงือก ขึ้นมาแล้วตรงนี้ก็เป็นชั้นสามนะครับ อยู่สูงสุดเนาะ อากาศดีลมเย็น ตรงนี้ก็เป็นทะเลนะครับผม สุด สุดลูกหูลูกตาเลย นี่ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับผม หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด นี่เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่โต หลวงปู่มั่นนะ นี่ก็เป็นหลวงปู่มั่น หลวงปู่สุข หลวงปู่ชอบ นี่ก็หลวงพ่อเงิน หลวงพ่อสด อันนี้คาถาครูบาเจ้าศรีวิชัยนะ โอ้โห สวยงามมากเลย ร่มเย็นนะครับผม อากาศดีมาก
อืม เป็นวัดที่อากาศดีเย็นสบาย คนไม่วุ่นวายด้วย
คนไม่วุ่นวาย
เงียบสงบ
ใช่แล้ว
อืมเป็นเชิงที่แบบว่าใครที่อยากมาทำบุญแบบสงบ แล้วก็ทำบุญจริง ๆ อะเนาะ
อืมทำบุญจริงๆ
อืม
แบบสถานที่สงบสงบ
อืม
ไม่มีคนเยอะ ตรงนี้เหมาะเลยนะ ตอนนี้เราก็จะออกจากวัดแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะไปตลาดนินจาเลยเนาะ เนาะ น้องบิวตี้เนาะ เนาะ
อืม
โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็จะออกจากวัดแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะไปตลาดนินจานะครับผม เดี๋ยวเราก็จะไปเจอกันอยู่ทางไปสะพานใหม่เนาะ เดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปอีกทีตอนไปสะพานใหม่นะครับผม ตอนนี้เราก็ save นะครับผม save memory card นะครับผม กลัวว่าการ์ดเราจะเต็มก่อนเนาะโอเค ตอนนี้น้องบิวตี้ก็เข้าห้องน้ำอยู่เนาะ เดี๋ยวเราก็จะรอน้องบิวตี้ ตลาดนินจาจำทางได้ไหม ฮะ
ตรงเลยตรงอย่างเดียว ตรงไปไหน ไปเคลียร์ไปเลี้ยวแค่ตรงแยกที่เราไปสามแยก
โอเค
จำได้ไหม
จำได้
เออ
ไปกันเลย ไปไปเลย วันนี้อิ่มบุญแล้ว เดี๋ยวเที่ยวต่อ ร้านค้านะตรงนี้ก็เป็นร้านค้า